ขนมปังวังหลัง
เขาบอกว่าอี ลูกละ10ลูกละ10
อันนี้ไม่ได้รวมใช่ไหม รวมได้ค่ะตรงนี้ค่ะใช่ค่ะ
สวยก็เพราะมะละกอสิคะ
ไม่ได้ใหญ่ถ้าพริกยังไม่ได้ใหญ่ มาเอาของหน่อยที่ฝากไว้
สวยคนสวย เออสวยวันสวยคืน สวยจริงๆด้วย
ชอบ
สวัสดีค่ะ อ๋อ น่าทานมากเลย หิวเลยมุมนี้ โอ้เยอะเลยเตรียมมากี่พันคะเนี่ย
งานนี้
ฮะ
ขายสนุกขายสนุก
จัดเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้ยน่าทานมากเลย
มันต้อง วันนี้คนเยอะไงอากาศดีด้วยอากาศเป็นใจด้วยครับ
ค่ะ ใครไม่โรยคะ
นี่แหละยืนอยู่นั่นแหละ คนสวย กินอะไร
อ๋อกล้วยทอด ทอดน่าทานน่าทาน
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้ตอนนี้แหละได้ตอนนี้
ใช้กล้วย อ่า
กล้วยอย่างเดียวเนี่ยจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ยคนหล่อๆเนี่ย ยายสาม
สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านดอกอ้อ ดอกอ้อดอกอ้อสวัสดีค่ะ อ๋อพวงมาลัยสวยพวงมาลัยสวย
สวยตลอด
อ่าฮะ
ค่ะ
Foto moet hebben met jezelf erop. Dat moet je zeggen.
สวยๆค่ะ ตัวเล็กๆก็ใส่สวยค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ขายดิบขายดีค่ะ
อ๋อสวยงาม ลูกค้าประจำ ขนมอร่อยอร่อย
กล่องละ7ค่ะ3กล่อง20ค่ะรวมได้
แม่ค้าจ้าบมากเลย
นั่นแหละเวลาแต่งตัวต้องให้มีคนถ่ายรูปมันถึงจะสะใจนะ
สวยค่ะสวยสวย
สร้อยข้อมือสวยใช่ไหมน่ะ
สีสัน
ตีไม่ได้น่ะ กินอะไรดีคะคนสวย ขอบคุณมากนะคะ thank you นะ ชา welcome นะวัฒมาอีเกียกระเด้งกระเชงฟอร์ดิกไอ้น่ะเนี่ย I have shop in Germany I have shop
ร้าน
you have already นะ
อยู่ที่เยอรมัน มาถึงที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมเลย
Yes sir.
แต่ร้านนี้ ร้านประจำค่ะร้านพี่สำราญขนม
เลือกได้ชมได้นะคะ
ขายดีไหม
ขายดีค่ะ
ดีมากเลยอากาศดีด้วย ดีมากดีมากดูสิคะ ตะโก้ นี่ก็ของไทยไทยทองหยิบทองหยอดฟองทอย หม้อแกง มัน อันนี้อันใหม่ยังไม่เคยเห็นนะคะเนี่ย เด็กๆคงชอบ แล้วก็อันนี้ ซูมปลาทูเนี่ย หลากหลายนะเนี่ยงานเนี้ย โอ้ยอันนี้ สวยงาม
จ้า
<laughs> งานฝีมือ
แล้วไงบอกมาหาเงินเข้าวัดนะพวกเราไม่ต้องใช้อะไรแล้วเราทุกวันนี้เพราะเป็นเกษียณแล้วไง
แล้วทำเองด้วยเหรอ
ทำเองจ้ะ
โอ้โห
ดูได้เลย
ค่ะ โอ้ยนี่ถ้าใครสนใจเนาะโอ้ยนี่เป็นงานศิลปะเลยนะคะเนี่ย
ทำเรือทำอะไรพวกนี้กระป๋องก็ทิ้งเปล่าๆแล้วหาเก็บถังขยะเรามาทำ
ใช่ใช่โอ้ยอันนี้ก็ถักเอง
ตักเองจ้ะ
โอ้ยมันใช้เวลามากเลยนะคะ
เอากระปุกก็เสียมา4 ปีแล้วไง
เหรอถ้าทำมานานนี่ยังคะ
โอ้ทำมาหลายปีแล้วแต่ทำมาเรื่อยๆแล้วก็ขายไปเรื่อยตลาดมืดตลาดก็ไปขาย
พี่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยเนาะ
อยู่ที่นี่40 กว่าปีแล้วค่ะ
ก็น่าคุ้นๆกันอยู่ค่ะ
ก็มาที่วัดมาเหมือนกัน
ใช่ใช่โอ้ยเก่งจริง เดี๋ยวต้องไป
หัวไม่ค่อยเก่งแต่เก่งแต่มือนะ
ค่ะ
หัวไม่ค่อยเก่งแต่เก่งแต่มือมือทำได้แต่หัวไม่ค่อยเก่ง
ใช่ วันหลังสงสัยต้องไปดูอย่างใกล้ๆเลยนะว่าถักยังไงทำยังไงเนาะนะคะเออ
ก็ได้เชือกอันนี้ส่งมาจากเมืองไทยน้องสาวส่งมาให้
อ๋อค่ะก็สวยงามดูสิ จากเชือก ทำเป็นรูปร่างนู่นนี่ ค่ะ ขอบคุณมากเลยอากาศดี อากาศดีหน่อยเนาะวันนี้ค่ะ อันนี้มุมอะไรโอ้มุมส้มตำ
Cuma ngoni dua yang tahu, kok bisa banyak orang yang tahu? Dia cuma wawan siapa nggak, Iwan?
อันนี้เปิ้ลไม่ได้แม่มาลานะ
ทำไมไม่เอาลำชุด
ค่ะ
อ๋อค่ะ
พอแล้วค่ะชุดแรกพอแล้วค่ะ ไม่จ่ายนะ ไม่จ่ายนะ
ตัวเองเอาส้มตำอะไรอ่ะ
เอาส้ม
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
เอาไปกินกันเนี้ยตรงสอยดาวเนี่ย
โชว์ไก่โชว์ไก่หน่อยค่ะ ไม่มีส้มตำได้ไงอ่ะ
เอาของนี้ได้ยังเนี่ย
เออแม่ค้าสวยจัง
ตักอะไร ไม่ทัน เลือกค่ะ
<laughs> สอยดาวค่ะสอยดาว ทองยังไม่ออกค่ะ โอ้ทองยังเหลืออีกเยอะนะคะพี่ ทองเหลือตั้ง2 สลึงเนี่ยเงินก็มีค่ะ 2 สลึง
สวัสดีค่ะพี่ สบายดีนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ตั้งร้านเลยเหรอ
มาเดินทางของบุรีรัมย์มีก็จำให้ไป ไม่ได้พักนี้ใจเจ้าปีไม่เอาไม่พอน้องมาท่านตั้งบ่ได้จนเจ้ามองมา พี่จะไปพบฟ้าสีทองน้องคนมองทุกละทองเรือพี่ ไอ้สอยสอยสอยสาวซ้ำน้อยอยากได้ผัวคู่ บัดบ่บังพุ่งเจ้าของเนี่ยล่ะค่ะแข่งอุ้งปุ้งปานบ่หัวกบบ่ได้ใส่ขี่เพิ่นมา <laughs> มันแมนบ่ค่ะ <laughs>